เรียนคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัยตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หมู่ที่ ห้า ตำบลแม่วะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คน และนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน โรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัย ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในสถานศึกษา โดยอาศัยการบริหารจัดการสร้างความร่วมมือระหว่างผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน รวมถึงเครือข่ายต่างๆ ได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ในการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน ได้แก่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยสร้างเครือข่ายนักเรียนประจำชั้น ให้มีการบริหารจัดการตามโครงสร้างสี่ฝ่าย ส่งเสริมให้พัฒนากิจกรรม สร้างขวัญและกำลังใจ โดยมีการประกวดและมอบรางวัลห้องเรียนสีขาว โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัย ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวนหนึ่งห้องเรียน ได้แก่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวในระดับดีเด่น ทั้งหมด หนึ่ง ห้องคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย พร้อมทั้งดำเนินการจัดทำประกาศและมอบรางวัลประจำเดือนรวม เก้า ครั้ง รวมถึงได้ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ เจ็ด แนวทาง และส่งเสริมการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น กิจกรรมการเดินต่อต้านยาเสพติดและบุหรี่ กิจกรรมถนอมอาหาร โครงการแด กิจกรรมการให้ความรู้เรื่องการใช้รถใช้ถนน ครูพระสอนศีลธรรม เรื่องเล่ายามเช้า กิจกรรมออกกำลังกาย เป็นต้น สอง มาตรการด้านค้นหา โรงเรียนดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับนักเรียนรายบุคคล โดยกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน และการประเมินจุดแข็งและจุดอ่อน ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยเหลือครูในการคัดกรองปัญหา และการช่วยเหลือเบื้องต้นแก่เด็กในโรงเรียนได้ มีการดำเนินการคัดกรองแยกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ และกลุ่มค้า ซึ่งพบว่านักเรียนโรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัยอยู่ในกลุ่มปลอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รายงานต่อผู้อำนวยการเป็นประจำ และรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาทาส เพื่อดูแลช่วยเหลือต่อไป สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัย มีนโยบายบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข จัดตั้งคลินิกเสมาลักษ์ รับปรึกษาปัญหายาเสพติด อบายมุข และปัญหาอื่นๆ ทำให้นักเรียนรู้สึกอบอุ่นใจเมื่อเกิดปัญหา สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัยได้แต่งตั้งคณะดำเนินงานตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียน ปัญหายาเสพติดและปัญหาอื่นๆ และดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ เพื่อให้ความรู้และวิธีการป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากยาเสพติด ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัย ได้ขับเคลื่อนนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีห้องปฏิบัติงานของคณะกรรมการดำเนินงาน เพื่อวางแผนพัฒนากิจกรรมประสานงานกับภาคีเครือข่ายภายในและภายนอกโรงเรียน กำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัย เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ด้วยรักและเข้าใจร่วมกันป้องกันภัยเด่นชัยห่างไกลยาเสพติด ด้วยกระบวนการประสานความร่วมมือ บวรโมเดล รูปแบบการบริหารบวรโมเดลในการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้อาศัยแนวคิดความร่วมมือของเครือข่ายสำคัญ สาม ประการ อันได้แก่ หนึ่ง บ้าน เป็นสถานที่ที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้ความรัก ความอบอุ่น มีความยุติธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี สามารถให้คำแนะนำ ให้กำลังใจ และเป็นบุคคลที่อยู่เคียงข้างนักเรียนได้ทุกสถานการณ์ สอง วัด เป็นสถานที่ที่พัฒนาจิตใจนักเรียนและเยาวชนให้บริสุทธิ์ รู้ผิดชอบชั่วดี เป็นแบบอย่างในเรื่องของการละเว้นสิ่งเสพติดและอบายมุข พร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการให้ความรู้แก่นักเรียนและประชาชนทั่วไป สาม โรงเรียน เป็นสถานที่ที่พัฒนาให้นักเรียนเกิดความรู้ ความตระหนัก และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนในทุกด้าน รวมถึงเป็นที่ปรึกษาที่ดี คอยเคียงข้าง และดูแลสนับสนุนทางด้านการศึกษา และปรับพฤติกรรมให้ไปในทางที่ดี เมื่อได้ประสานความร่วมมือในการดำเนินงานจากเครือข่ายไปในทิศทางเดียวกัน จะทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัย ได้รับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด และอบายมุข คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัยมีเครือข่ายและกลไกการเฝ้าระวังปัญหาสิ่งเสพติดและอบายมุข ตามแผนยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด และนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัย พัฒนายกระดับความสามารถของนักเรียน ตามความถนัด เสริมสร้างทักษะชีวิต สร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียนและพื้นที่ใกล้เคียง เด็กจะเติบโตได้จะต้องได้รับการปลูกฝังในสิ่งที่ถูกต้อง และเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ดี ทางโรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัย ได้เห็นถึงความสำคัญของการผสานความร่วมมือกัน ระหว่างสถานศึกษาและชุมชน หากแต่ละฝ่ายปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน และช่วยกันผลักดันให้นักเรียนโรงเรียนบ้านแม่วะเด่นชัย ได้เกิดความตระหนักและเรียนรู้เท่าทันภัยของสารเสพติดและอบายมุขต่างๆ จะสามารถช่วยให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข
เสียงหัวเราะ ทุกมุมมองเต็มไปด้วยรัก ทุกเช้ามี